สุกี้สุกี้อยากกินสุกี้มาก ใครเคยมีอาการประมาณนี้บ้างไหมคะ คืออยากกินอาหารสักหนึ่งเมนูที่มันอยากกินมากๆ ถ้าไม่ได้กินแล้วประมาณว่าอารมณ์เสียหงุดหงิดฟุดฟิดฟุดฟัดประมาณเหมือนกับว่าเลือดจะไปลมจะมานะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจแต่ผู้หญิงอย่างเราเราน่าจะเข้าใจดีวันนี้อยากกินสุกี้มากพี่โจก็เลยต้องเอาเครื่องก๋วยเตี๋ยวที่มีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะมาลวกๆใส่ถ้วยจัดแบบเต็มเต็มหนักๆและโชคดีเหลือเกินที่มีน้ำจิ้มหมูกระทะแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้อยู่ในตู้เย็น ก็เลยเอามาทำน้ำสุกี้ได้เครื่องอาจจะไม่ครบอย่างกับสุกี้เต็มร้อยเต็มเต็มสูตรค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามันก็แบบว่าถูไถกันไปได้แต่ที่สำคัญพอเข้ากับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมันรสชาติมันก็จะอร่อยอร่อยค่ะทุกคนค่ะไปได้แบบฟินฟินเวอร์เวอร์ก็เลยแบบว่าอาการหงุดหงิดฟุดฟิดฟุดฟัดมันก็เลยหายไปนะคะก็เลยอยากจะบอกว่าเมนูนี้ไปอะไรแบบเออค้นพบได้ด้วยความบังเอิญแต่มันอร่อยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ก่อนที่เลือดจะไปลมจะมาและอยากกินเมนูนี้ลองทำตามพี่จอยดูตาแล้วคุณจะรู้ว่าความฟินความเวอร์อร่อยแรงๆนั้นเป็นอย่างไร